สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว CB 650F ปี 2519 นะครับ อันนี้ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นตัว CB 650R นะครับ ไฟสองตา ก็ รถคันนี้นะครับ ซื้อสดมา ไมล์ตอนนี้วิ่ง ประมาณ 4,000 นะครับ ก็ได้ประมาณ ยังไม่ถึงขวบครับ ยังไม่ถึงขวบ สภาพโดยรวมก็ ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค การวิ่งการออกตัวนี่ไม่ต้องพูดถึง สำหรับตัว CB 650F ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับ ก็ใครที่ชอบ ตัวแรงๆนะครับ ก็ ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวพันอันนี้ก็ คงจะสู้ตัวพันไม่ได้นะ แต่ ในการขับ โดยทั่วไปก็ ไม่แตกต่างกันครับขับอยู่ในเมือง อุปกรณ์การแต่งครับ ก็มีไม่เยอะครับแต่งตามงบ ก็มีชิว แล้วก็กระจก ตกแต่งนะครับชิวนี่ก็ ไม่แพงครับตอนนี้ จับต้องได้ ไฟเลี้ยวหน้า ก็กันชน กันล้มนะครับกันล้มไม่ใช่กันชน แล้วก็ท่อครับอันนี้จับท่อมา ท่อของน้องเดวู ขวัญใจวัยรุ่นเลยเสียงชอบ ใครชอบลั่นลั่นก็จัดไปเลยครับตัวนี้
มีเงินละมั้ง
เสียงใครอยู่ใกล้ๆนี่นอนสะดุ้งหมดแล้วครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับ สวยครับสวยขวัญใจวัยรุ่น ไม่ค่อยได้ขี่ครับไม่ค่อยได้ขี่ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ แต่ว่าขับปิกอัพบ้างขับตัวนี้บ้าง นานขับที เร้าใจครับเร้าใจ สวยแค่ไหนแรงแค่ไหนถามใจจะดู ถูกใจวัยรุ่นครับตอนนี้ถูกใจวัยรุ่น CB 650F ผมไม่อยากจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะเพราะว่า มันอยู่ ในตึก พวกตื่นหมด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ครับขอบคุณครับผม